ไปเดินไปหาพ่อนู่นน่ะเดินตามพ่อไป ของเล่น ไปเร็วๆพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว เดินเดินลงไปดูสิลูก ไปเดินเดินลงไปดูก่อน ว่ามันเป็นยังไง โอ้คนเยอะจังเลยอ่ะ มาเดินลงมา มามาดูสิ แดดร้อน ดูเขาขี่อะไรเนี่ยบานาน่าโบ๊ทกัน น้ำดำไหมเนี่ยน้ำ โอ้ยไม่ได้เอาห่วงยางน้องมาเลย เดี๋ยวพี่บาสลอยมาแล้วค่อยลอยไป ถ้าลอยตามพี่บาส โอ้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  พี่บาสลอยมาแล้วนะ โอ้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  โอ้ ระวังระวังขยับมาเนี่ย อุ้ยไม่ได้มันเป็นโขดหินมันจะเจ็บ น้องไปนู่นไม่ได้ค่ะน้องเล่นอยู่ตรงนี้ อ่ะเล่นอยู่กับพี่บาสนะ จับดีๆนะระวังก้อนหินนะ เดี๋ยวพี่บาสก็จะลอยมา รอพี่บาสลอยมาก่อน
แม่ขา
จ๋า
พี่บาสมาเดี๋ยวหนูค่อยไป
ระวังนะระวังนะ น้ำมันลึก เดี๋ยวพี่บาสลอยมาแล้วนะเดี๋ยวพี่บาสก็มาลงตรงนี้แหละ โอ้ยระวังระวังระวัง เดี๋ยวพี่บาสก็มา เล่นอยู่ตรงนี้แหละ ระวังพี่นะ อ่ะหนูเดินขึ้นมาตรงนี้ค่ะ หนูเดินขึ้นมา น้ำมันลึกเห็นไหมมันจะลอยไประวังก้อนหิน กลัวไหม ถ้ากลัวก็เล่นอยู่ตรงนี้ก็พอค่ะ น้ำมันแรง ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ทำไมทำหน้าอย่างนั้นหนูกลัวเหรอ ถ้ากลัวก็นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ก็พอ นั่งเล่นอยู่เฉยๆก็พอ
อันนี้ไม่กลัว
อ่าไม่กลัวก็ยิ้มหน่อยทำไมทำหน้าแบบนั้นโอ้ยนี่นั่งอยู่ตรงนี้ดีๆ ระวังนะหินมันเยอะนั่งดีๆพี่บาสไปแล้ว นี่น้องก็จะมาเล่นนี่ เล่นอยู่นี่ละลูก ตื่นตื่นต้องยุตื่นตื่น อ่ะนั่งนั่งลงดีๆอ้าว ตูดตูดหักแล้วนะ มัน มันเป็นหินไงระวังนะ อ่ะนั่งนั่งเล่นอยู่ตรงนี้แหละ อ่ะนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆ ระวังนะลูกหินเยอะ โอ้โหดูพี่เขาเล่น พี่บาสไปไหนพี่บาส หนูจะลอยเหรอหนูอยากลอยเหรอ อยากลอยน้ำไปไหม ฮะ โอ้ยมันจะ ก้อนหินพี่บาสโตแล้วหนูเด็กหนูทำไม่ได้ถ้าหนูทำหนูทำได้แค่ตรงนี้แล้วก็ลอยไปได้เหมือนกัน พี่บาสตัวโตแล้วไง เนี่ยพี่บาสก็เล่นอยู่เนี่ย <laughs> อ่ะก่อห่วงยางไว้ก่อห่วงยางไว้ลอยไปก่อห่วงยางไว้ได้ ก่อห่วงยาง ดูพี่บาสจะลอยมา พี่บาสลอยมาแล้วน้องลินค่อยลอยไปกับพี่บาส พี่บาสลอยมาถึงตรงนี้ลินก็ลอยไปกับพี่บาสเลย โอเคไหม รอพี่บาสก่อน พี่บาสจะได้ดึงมาดึงตัวโอ้ยดูน้องเขาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นไหมน้ำมันแรงเห็นไหมน่ะ น่ะโอ้ยลอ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 ยเห็นไหมระวัง อ่ะพี่บาสมาแล้วลอยไปเลยลอยไปกับพี่บาสเลย พี่บาสน้องมาไปแล้วโอ้ โอ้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 ระวังระวังโอ้ชนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย พักก่อน <laughs> พักก่อนนั่งพักก่อนอย่าเพิ่งลอยไป หันหน้ามาหาแม่หน่อยค่ะ น้องไอรินหันหน้ามาหาแม่หน่อย น้ำเย็นไหม น้ำเย็นไหมลูก พี่บาสเล่นระวังนะ
กระโดดแล้วกระโดด
เป็นยังไงลูก เล่นอยู่นี่แหละเล่นกับน้องอยู่นี่แหละเห็นไหมน้องก็เล่นอยู่นี่ไม่ต้องไปลึกหรอก อ่ะไปลอยไปเลยลอยไปหาพ่อเลยโอ้เอาลอยไปเลยลอยไปเลยยกขาขึ้น <laughs> ยก ยกขาขึ้น ดูน้องลองชนน้องให้มันลอยไปเลยลูก โอ้ เดี๋ยวพี่บาสก็ลอยมา อ่ะหนูเดินขึ้นข้างๆเดินขึ้นมาก้อนหิน เดินขึ้นมาก้อนหิน <laughs> เอาห่วงยางออกจากตัวก่อนก็ได้ อ่าแล้วก็ถือเอาถือเอา อ่าแล้วก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เดินระวังเดินเบาๆ อ่าเดินมา ระวัง อ่าค่อยๆเดินมา น้องลินก็ไปเองได้น้องลินลอยไปแล้วน้องลินก็ขึ้นมาตรงหินแล้วลินก็เดินกลับมาได้ใช่ไหม ถ้าน้องลินอยากเล่นนะสนุกโอเคไหม สนุกไหมลูก
แม่แต่ปูไทยมันก็จะเผ็ดนะแต่ไม่เผ็ดแล้วเพราะว่าลินเก่งแล้ว
หรอ เก่งแล้วสนุกไหมอันนี้เราจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
แต่ปูไทย แม่คะแต่ปูไทยมันก็จะเผ็ดนิดนึงนะคะลินกินเก่งแล้ว
หรอกินได้เลยเหรอเก่งมากเลยค่ะ น้องลินกลับแล้วค่ะ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ